บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบห้าเดือนธันวาคมในหัวข้อเรื่อง ความเชื่อของคุณยาย และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สองทิโมธีบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะครับ พระธรรมสองทิโมธีบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้า ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า จากเปาโล อัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ผู้ได้รับมอบการประกาศพระสัญญา ที่จะทรงประทานชีวิตซึ่งมีในพระเยซูคริสต์ ถึง ทิโมธี บุตรที่รักของเรา ขอพระคุณและพระเมตตาและสันติสุขจากพระบิดาเจ้า และพระเยซูคริสต์เจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา จะดำรงอยู่กับท่านเถิด เมื่อข้าพเจ้าระลึกถึงท่านในการอธิษฐานอยู่เสมอนั้น ข้าพเจ้าขอพระคุณพระเจ้าซึ่งข้าพเจ้าได้รับใช้ด้วยจิตสำนึกอันบริสุทธิ์เช่นบรรพบุรุษของข้าพเจ้า ขณะเมื่อระลึกถึงน้ำตาของท่าน ข้าพเจ้าก็ปรารถนาทั้งวันทั้งคืนที่จะได้พบท่าน ซึ่งจะทำให้ข้าพเจ้ายินดีอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าระลึกถึงความเชื่ออย่างจริงใจของท่าน อันเป็นความเชื่อซึ่งเมื่อก่อนได้มีอยู่ในโลอิสยายของท่าน และในยูนิสมารดาของท่าน และบัดนี้ข้าพเจ้าเชื่อว่ามีอยู่ในท่าน คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่ห้า เปาโลอธิบายถึงการมีความเชื่อในพระเยซู การปลูกฝังและก็การ สืบทอดความเชื่อในครอบครัวท่านกล่าวว่า ข้าพเจ้าระลึกถึงความเชื่ออย่างจริงใจของท่านอันเป็นความเชื่อซึ่งเมื่อก่อนได้มีอยู่ในโลอิสยายของท่าน และในยูนิส มารดาของท่าน นะครับ แม้ไม่อาจมีใครได้รับความรอดโดยความเชื่อของพ่อแม่ แต่การเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ ทำให้มีพื้นฐานทางความเชื่อการให้เด็กๆได้เรียนรู้ความจริงในพระคัมภีร์และก็ลักษณะของพระเจ้าเป็นการสนับสนุนคำสอนของคนยิว ที่ปรากฏในเชมาหรือว่าคำอธิษฐานสำคัญในพันธสัญญาเดิมซึ่งพบในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่หกข้อที่สี่ถึงข้อที่เก้า นะครับซึ่งมีข้อความดังนี้ว่าโอ้คนอิสราเอล จงฟังเถิด พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราทั้งหลายเป็นพระเจ้าเดียวพวกท่านจงรักพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านด้วยสุดจิตสุดใจและสิ้นสุดกำลังของท่าน ให้ถ้อยคำที่ข้าพเจ้าบัญชาพวกท่านในวันนี้อยู่ในใจของท่าน จงอุตส่าห์สอนถ้อยคำเหล่านั้นแก่บุตรหลานของท่าน เมื่อท่านนั่งอยู่ในเรือนเดินอยู่ตามทางและนอนลงหรือลุกขึ้นจงพูดถึงถ้อยคำนั้น พวกเรานั่งล้อมวงอยู่ที่โต๊ะอาหารมื้อเย็นตอนที่หลานชายอายุเก้าขวบของฉันพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มว่า ผมก็เหมือนคุณยาย ผมชอบอ่านหนังสือครับ คำพูดของเขาทำให้ฉันมีความสุข ฉันนึกย้อนไปเมื่อปีที่แล้ว ตอนที่เขาป่วยและต้องหยุดเรียนอยู่ที่บ้าน หลังจากที่เขาได้งีบหลับยาว เราก็นั่งอ่านหนังสืออยู่ข้างๆกัน ฉันมีความสุข ที่ได้ส่งต่อมรดกรักการอ่านที่ฉันได้รับจากแม่ของฉัน แต่นั่นไม่ใช่มรดกสำคัญที่สุดที่ฉันอยากจะส่งต่อให้หลานๆ ฉันได้อธิษฐานว่ามรดกแห่งความเชื่อที่ฉันได้รับจากพ่อแม่ และพยายามส่งต่อให้ลูกๆของฉัน จะช่วยพวกหลานๆในการเดินทางไปสู่ความเชื่อด้วย ทิโมธีก็ได้รับมรดกจากแม่และก็คุณยายผู้เชื่อในพระเจ้า และจากพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณนั่นคืออัครทูตเปาโล เปาโลได้เขียนไว้ว่าข้าพเจ้าระลึกถึงความเชื่ออย่างจริงใจของท่านอันเป็นความเชื่อซึ่งเมื่อก่อนได้มีอยู่ในโลอิสยายของท่านและในยูนิสมารดาของท่าน และบัดนี้ข้าพเจ้าเชื่อว่ามีอยู่ในท่าน เราอาจคิดว่าชีวิตของเรายังไม่ดีพอที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้อื่น บางทีมรดกที่ส่งต่อมาถึงเราอาจไม่ใช่มรดกที่ดี แต่ก็ไม่มีอะไรที่สายเกินไปที่จะสร้างมรดกแห่งความเชื่อให้กับลูกๆหลานๆหรือว่าเด็กคนหนึ่งคนใด โดยความช่วยเหลือของพระเจ้า เราเป็นผู้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทำให้ความเชื่อนั้นเติบโตขึ้น และในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลา คิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า คุณได้รับมรดกฝ่ายวิญญาณแบบใด และคุณจะสร้างมรดกแห่งความเชื่อขึ้นได้อย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐาน นะครับข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าผู้ทรงสถิตในสวรรค์พระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงนำข้าพระองค์มาหาพระองค์ และขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ให้เป็นแบบอย่างของผู้เชื่อในพระองค์แก่ผู้อื่นโดยเถิดจึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตร ก็จะหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอดีบี ดอท โอ อาร์ จี และผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ
ไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร ในวันข้างหน้า จะสุขหรือทุกข์และมีแค่ไหน ได้เรียนรู้ว่า วันหนึ่งจะผ่านพ้นไป แต่สิ่งที่ล้ำค่าคือพระเจ้า พระองค์จะนำเราก้าวเดินไป ในทุกเส้นทาง เราเพียงแต่เชื่อและไว้วางใจ ในพระสัญญา พระองค์จะทรงเลี้ยงดู เราเผชิญได้ทุกสิ่งโดยพระคุณ ที่สุดของดวงใจ คือมี พระเจ้า พระองค์เพียงผู้เดียวเราขอ สรรเสริญพระองค์จะทรงทำให้ ทุกสิ่งเกิดผลดีเพื่อเรา พระเจ้า คือที่สุดของดวงใจ พระองค์จะนำเราก้าวเดินไป ในทุกเส้นทาง เราเพียงแต่เชื่อและไว้วางใจ ในพระสัญญา พระองค์จะทรงเลี้ยงดู เราเผชิญได้ทุกสิ่ง โดยพระคุณ ที่สุดของดวงใจ คือมี พระเจ้า พระองค์เพียงผู้เดียวเราขอ สรรเสริญพระองค์จะทรงทำให้ทุกสิ่ง เกิดผลดีเพื่อเรา พระเจ้า คือที่สุดของดวงใจ เราพึ่งพาในพระคุณ เราพึ่งพาในฤทธิ์เดชองค์พระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด เราพึ่งพาในพระคุณ เราพึ่งพาในฤทธิ์เดชองค์พระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด เราพึ่งพาในพระคุณเราพึ่งพาในฤทธิ์เดชองค์พระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด เราพึ่งพาในพระคุณเราพึ่งพาในฤทธิ์เดชองค์พระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ที่สุดของดวงใจ คือมี พระเจ้า พระองค์เพียงผู้เดียวเราขอ สรรเสริ พระองค์จะทรงทำให้ทุกสิ่งเกิดผลดีเพื่อเรา พระเจ้า คือที่สุดของดวงใจ